นี่นะเจ้าพ่อแม่พี่น้องใกล้จะได้หักแล้วเนอะข้าวโพดเนาะ ในก็เขียนอีกอะ ใกล้จะได้หักแล้วเจ้า ท้องฟ้าสวยๆเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหย นี่ค่ะ จะได้เก็บแล้วเนอะ เดินลงไปก่อน จะไปหาตูบตั้งลูกอ่ะ อุ้ยทำไมข้าวโพดตรงนี้เป็นแบบเนี้ย ทำไมข้างบนมันหายไปหมดเลย ทำไม ไอ้บะโฮนะมาลักตัดเนี่ย ดูสิ สงสัยจะขวางแตดเขา โอ้น่ะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยไม่ได้จะไปถึงตูบ ยังไม่ได้เกิงเลย ปออยู่ตูบปุ่นละเด้อ ปอก็แม่อยู่ตูบปุ่นรอแล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหย เหม็นหญ้าต้นหมาว่ะ